สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Simply Bullish นะครับ ช่องที่จะพาคุณเทรดไปด้วยกันอย่างยั่งยืนและปลอดภัยเนาะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันพุธที่ 7 มกราคมนะครับ เพื่อที่จะดูว่ากราฟตอนนี้ทำอะไรแล้วบ้าง price action จะสร้างเป็นฝั่ง sell ไหมหรือยังเป็นฝั่ง buy อยู่ถูกไหมครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่รับชมฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้ต่อไปเนาะ แล้วก็ขอย้ำนะครับ ช่องนี้ถูกสร้างมาให้ความรู้ฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใด ๆ เพราะฉะนั้นถ้าหากมีบุคคลใดมาแอบอ้างว่ามาจากช่องนี้แล้วมาเรียกเก็บเงินจากพวกคุณ จงรู้ไว้ว่าเขาเหล่านั้นไม่เกี่ยวข้องอะไรกับช่องนี้เลย อย่าไปหลงกลและไปโอนเงินให้พวกเขานะครับ แต่ถ้าหากว่าอยากสนับสนุนสามารถสนับสนุนด้วยการเป็นสมาชิกช่องก็ได้ ด้วยการให้ของขวัญก็ได้ หรือไปอุดหนุนสินค้าในตะกร้าหน้าช่องต่อๆก็ได้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame day เนาะใน time frame day สิ่งที่เราได้เห็นแล้วคือ time frame day ได้มีการ กดตัวลงทำไส้จากนั้นก็ sideway ขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถูกไหมครับ ตอนแรกได้มีการ ดึงไส้กลับถูกไหมครับก่อนที่จะเปิดแท่งใหม่มาได้มีการกดตัวลงมาทำไส้จากราคาเปิดที่ประมาณ 44 4440 กดตัวลงมาทำไส้ราวๆ 1,200 จุด ก่อนที่จะดึงไส้กลับแล้วก็ยกตัวขึ้นทะลุ high เห็นไหมครับทะลุ high เดิม แล้วก็เบรกขึ้นไป แต่ถามว่า มันเบรกไหมสำหรับ day เรามองว่ามันเบรกถูกไหมครับใน day เนี่ยคือแท่งที่มันเบรกขึ้นไปถูกต้อง แต่ถามว่าถ้าเราไปดูดีๆใน time frame ที่เล็กลงอย่าง H4 อย่าง H1 เราจะเห็นเลยว่ากราฟมัน sideway ขึ้น แต่ไม่เป็นไรเราคุยเรื่อง day ก่อน สิ่งที่ time frame day ได้ทำแล้วคือ time frame day ได้มีการยกตัวขึ้นไปชนต้าน 4,500 ทิ้งไว้ แล้วตอนนี้กำลังที่จะ sideway เห็นไหมครับ เห็นไหมแท่งเนี้ย ยกตัวขึ้นไปชน 4,500 ทิ้งไว้ก่อนที่จะดึงไส้กลับ เท่ากับว่าตอนนี้ แนวต้าน 4,500 ได้ถูกใช้ในการล่อ buy และล่อ sell แล้วทำไมผมถึงใช้คำว่าล่อ buy และล่อ sell แทนที่จะพูดคำว่าแค่ล่อ sell เพราะว่าในกรณีที่กราฟมีการไปชนแนวรับแนวต้านจิตวิทยาหลักร้อย สิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่แค่ว่ามันคือแนวต้านแล้วคนจะ sell สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันคือแนวต้านจิตวิทยาหลักร้อยเท่ากับว่า มันจะมีคนที่ตั้ง buy stop หรือไม่ก็ follow buy ในตัวด้วยเห็นไหมครับ มันจะมีคนที่ทั้ง sell ที่แนวต้าน เนาะ เดี๋ยววาดให้ดูด้วยดีกว่า มีคน sell ที่แนวต้านถูกไหม sell